โอ้ยโอ้ย
เอา เป็นหยังช่าง
เป็นหยังช่าง
เออ
แบตเหมือดวะ
อ้าว
อยู่ไสล่ะบัดนี้
เสียปากแม่ตัดผมกูแล้วนะ
อยู่เหือนพุ่นแล้ว
เนี่ย
ยัง
เห็นปลาบ่นั่นน่ะ
บ่เห็นเลย
สองตัวนั่น
ตัวบักนี้นึงเนาะ
ไหน
นั่น
นั่นนั่นนั่น
นั่น
นั่นดิ
มันคือมืดแท้มันค่ำแล้วบ่นี่
นั่นดิโอ้ยเอ้ามันสิไปเห็นจังได
ไหนปลา
ผมหนาปึกซึกอยู่
บ่
โอ้ย
ว่าอยู่มันแทงตากมองบ่ค่อยเห็นเลยเป็นมืดมืดนะช่วงนี้รวมมืดแล้วนี่มันแกล้งอยู่บ่นี่
เก่งอยู่
แย่งอยู่ตรงหน้าสิไปหาไสเหรอเนาะสร้างตัดผมบัดนี้
เออคนมาตัดผมไม่รู้มองอย่างบ่ค่อยเห็นเลยเดี๋ยวนี้ไหม
โอ้ยหาบ่ได้ดอกมือ
ตอนแรกว่าจะใส่แว่นตอนแรกว่าจะไปตัดแว่นอยู่
มือหลังนั่นแหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวปลามาจากไหนอ่ะ
ไม่ใช่
ก็ผมเดินมาเขาว่าจะมาอากาศมันดีเดินมาเที่ยวเล่นไปแล้วมีปัญหาอะไรกันคุยอะไรกัน
ตัดผมอะผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นช่วงนี้
อยากตัดเฮียอยากตัดผม
ใช่
เออ
ตัดตอนนี้ได้ไหมล่ะ
ตัดตอนนี้เลยก็ได้มันได้อยู่แล้วมันอยู่ทุ่งนาน่ะ
อ้าวได้เดี๋ยวผมโทรให้เดลิเวอรี่
อยู่ทุ่งนาก็ตัดได้เหรอ
เฮียจะเอาทรงไหนสั่งได้เลย
แม่นติ
ทรงอย่างผมยังได้เลย
คือดิ โอ้ยบ่
เอาลองดูว่าผมมันแทงตา
เดี๋ยวผมโทรตามให้ตัดนะเดี๋ยวผมโทรตามให้แป๊บนึง
มันแม่นติ
โอ้ยเชื่อผม
โอ้ย
แป๊บนึง
เบิ่งในหัวล้าน
ไหนปลาน่ะ
อยู่ตามทุ่งนาอะไรวะ
ตอนแรกว่าจะไปตัดผมเนี่ยตอนแรกว่ามองเห็นว่าจะไปตัดแว่น
ตัดโอ้
จริงๆมันต้องตัดผมมันบ่
แม่นครับนี่ไปตัดแว่นดิ
ไหนร้านตัดผมอยู่ไหนนี่
จริงหรือเปล่านี่มันรอเป็น
ลูกค้าเขาจะตัดผมเนี่ย
ฮะโทรเรียกมาเลยเหรอ
โอ้ยเดลิเวอรี่เฮียเชื่อผม
สั่งแก๊บเลยบ่
ไม่ถึงนาทีดิอ้าวนี่ไงนี่ไงมาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่
โอ้มาเลยบอก
นี่โอ้ยนี่ช่างประจำตัวผมเลยเนี่ยนี่แหละ
ป่ะนี่
เฮ้ยของแท้
ช่างอะไรเนี่ย
เสือเมฆบาร์เบอร์ยินดีให้บริการครับ
โอ้มารวดเร็วทันใจมากเลย
ทางก็ไกลเกิน
โอ้ยนี่เป็นไงเดลิเวอรี่ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
อากาศดีแต่ว่าร้านตัดผมไหม
ได้แล้วคุณหมองครับ
เลยอ้าว
ฟังเลยบ่
อยากได้ตรงไหนบอกเลย
คนนี้ตัดก่อนได้ไหมทดลองตัดก่อน
จะเอาตรงไหนผมไหมล่ะ
เนี่ยเอาคนนี้ตัดก่อน
เลือกทรงไหมล่ะ
เลือกทรงให้แกหน่อยเลือกทรงให้แกหน่อย
ไหนดูแคตตาล็อกนี่
ลากไกลไหม
ผมอยากได้แบบ
แนะนำแกหน่อยแนะ
แนะนำแกหน่อย
แนะนำหน่อยแต่ผมแบบไม่เอาทรงนี้อ่ะ
ครับ
ทรงนึงอ่ะ
ก็จะแหกไปหน่อยแหกเข้ามาตรงนี้อ้อมมาหน่อยแล้วก็กันลายข้างหลังนิดนึงครับ
กันลายด้วย
ได้ครับ
เดี๋ยว
แต่เป็นมีดกันนะครับ
ตรงนี้เป็นสายฟ้านะ
ได้ครับได้
เอามีดกัน
เอามีดกันเลยอ่ะ
สิบ่เลือดไหลบ่เหลือแล้ว
เฮียตัดก่อนดีกว่า
เอาเร็วๆรำคาญ
เฮียรอก่อน
ลองก่อน
หนูทดลองเลยเหรออุ้ยจ้ะ
โอ้ย
โอ้
สะบัดคักสะบัดแน่เลยน้องมัน
การตัดผมมันเรื่องยาก
เป็นหยัง
จะจัดเถอะ
จัดเธอเลยบ่ มันยังนี่
โอ้
เอาเครื่องมือเครื่องมือเครื่องมือ
เครื่องมือครับลูกไก่แต้ง
เฮียสูงไหนครับ
โอ้ลองสูงสูงก็ได้ครับ
เอาสูงเอาสูงขนาดไหนครับ
เอาสูงขนาดนี้
ไม่เอากี่ชั้นอ่ะ
เอากี่ชั้น ไม่ใช่แล้วก็ได้สูงแล้ว
เอาละ
หลังคา
มันบ่มีกระจกข้างหน้าข้างหลังเขาบ่ต้องเขาก็บ่ฮู้เลยแม่นบ่
ผมตัดได้แบบ
ไม่
ครับ ต้องไว้ใจช่าง
ไว้ใจช่างสิครับ
เอาเกิดตัดเสร็จเป็น skinhead ทำไงอ่ะ
ก็เป็นบ่อยนะครับทรง skinhead ตัดเสร็จแล้ว
อ๋อ
ได้ส่งเอาส่งหมอป่า
เอาทรงหมอปลาเลยทรงผมเลยเนี่ย
ว่าสิตัดว่าตัดน้ำหนกเลย
แน่นี่
อ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จเลยไหม หรือถ่ายตอนตัดด้วยสักหน่อยนึงเหรอ
ใช่
ถ่ายตอนตัดกัน
ให้มันดูเหมือนว่าตัดจริงเนี่ย
ดูเหมือนว่าตัดจริง
ไอ้ตัดจริงมันวันนี้มันคอนเทนต์มันวันนี้
ตัดจริงครับตัดจริง
เอา เดี๋ยว
เอาตัดจริงไงเฮีย
ตัดจริงนะครับเฮีย
เขาคอนเทนต์นะ
ไม่ใช่คอนเทนต์นะเฮีย
ได้ผมเสียเวลามา
ไม่เฮียเข้าใจเฮียเข้าใจอะไรผิดป่ะเขาเสียเวลามา
ไม่
นี่ผม
เข้าใจไหมว่าทำคอนเทนต์นี่ไหม
เอาก็ทำคอนเทนต์นี่
คอนเทนต์เอ้าเขาไม่ตัดจริงอ่ะ
เดี๋ยว
เอาก็เมื่อกี้ผมยืนถ่ายคลิปกันอยู่
ผมไม่รู้ก็บอกผมโทรตามผม
แล้วคุณมาโทรอะไรช่างตัดผมช่างตัดผมเนี่ย
ช่างจริงเลยนี่
ก็หมอปลาบอกว่า
ก็จ้างจริง
อ้าว
ตัดผมก็มาจริงนะเนี่ย
ช่างคอนเทนต์ไหมช่าง
เอาผมไม่รู้ว่าถ่ายคอนเทนต์ไม่ได้บอกผมก็ผมไม่ได้บอกผมว่าจะถ่ายคอนเทนต์
เอาก็ ตัดว่าอะไรนะนี่เห็น
บ่ได้บ่ได้
เออเฮีย
คอนเทนต์ซื้อ
เขาเล่นคอนเทนต์กันตัว
เดี๋ยว ไม่ได้ฟังก่อนเดี๋ยวผมไม่รู้หรอกเรื่องคอนเทนต์น่ะก็ไม่ได้บอกผม
อีหยังของเจ้า
เอาผมมาบอกผมโทรตามช่างผมก็โทรตามมานี่
ผมเสียเวลาผมนั่นเนี่ยมาเนี่ย
เข้าใจ คุณไม่เข้าใจบอก
ก็เข้าใจอยู่พวกผมเล่นคอนเทนต์
คุณ
แล้วค่าเสียเวลาเท่าไหร่ค่าเสียเวลาเท่าไหร่
กันอยู่
ไอ้ค่าตัดไม่เท่าไหร่อ่ะถ้าตัดเขาคิดแค่100 เดียวไอ้ค่า
ก็แค่100 เดียวเอง
100 เดียวค่าเสียเวลาเขาไอ้เฮีย
ไปให้เขาเมื่อ ค่าเสียเวลาเท่าไหร่เสีย
เสียเวลา3,000
3,000น่ะ
พวกโตจ่ายเลยพลพันไปจ่ายเขาเลยว่าเขาเด็ดคอนเทนต์
3,000
เฮ้ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะทีนี้
แล้วเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
คนละพันจ่ายให้เขาเลยนะไม่เกี่ยวนะ
เอาช่างเอาเลยเอา
เอา
เอา
เอาเลยช่าง
เฮ็ดยังวะ
ตัด
เอาไปที่เลย
ตัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
เอา
อะไรอ่ะ
เป็นยังช่าง
เป็นหยังสั่ง
อะไร
แบตเหมือดวะ
แบตชาร์จอยู่ไสล่ะบัดนี้
เอา เสียปากแม่ตัดผมกูแล้วนะ
อยู่เหือนพุ่นแล้ว
ไว้อยู่
อยู่เฮือน
ในป่า
เอา
อยู่ในป่าเสียปลั๊ก
ทรงยังนี่
3 กิโลบ่เหมือก็ได้
3 กิโลชาร์จอีก3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงเต็ม
แต่เฮียท
โอ้ลืมซาดวะ
รงนี้ก็ดีนะเฮียทรงนี้ก็
พอแล้วนี่
พอแล้ว
เนี่ยนะ
นี่อะไรเงี้ยไปก่อน
ไป
ไปแล้ว
เอา จักบาทนี่ โอ้ยพวกข้านี่เฮ็ดปูดคักแท้ โอ้มันตัดอีหลีตัวนี้ โอ้ยตายแล้ว ตายแบตก็เบิดอีกตัดให้กูได้แค่นี้ มืออื่นก็จะได้ถ่ายหนังกันแล้วอายคนเด้